สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ เก้าสิบเก้า คืนในป่า วันนี้เราจะมาเอาเด็กมานะ เครื่องบิน เครื่องบินพัง แฮงนี้ ทำไม
จะแสบปากเลย
ขอไปดูแผนที่ ขอไปดูก่อนนะ
เอาที่ชาร์จไปเลยดิ ไหนมึงจะต้องไปขับรถอยู่แล้ว
ฮึ
อืม
ฮึ อืม
อ้าวเมื่อวานนี้คงก็ใช้ในเซเว่นได้เลย
น่าจะไม่ได้
ใจเขาเป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ไปสะกิดมันเดี๋ยวมันก็ออกมา
ออกมาแล้ว ทำไมถึงมันดูเหงาเหงา แม่ไปทำเรื่องก่อนนะ
มันช่วงเวลามันนอนแล้วมันก็อย่างนั้น
อยู่บ้านอย่าดื้อนะ รู้ไหม
เสียงม้าเหรอ
ถึงมาหา ใช่ปะ
โอเคเราต้องการไปสู้หมาป่า อีกตัวเดียวทุกคนตอนที่ยังไม่ได้อ่านเราสู้หมาป่าสี่อันนะ <coughs> มันง่าย <coughs> ต้องไปสู้หมาป่า
หาน้ำกินบ้างเดี๋ยวเปล่า
เปิดน้ำให้คนขับ
เนี่ยกินน้ำ กินน้ำ
แป๊บ เปิด อุ้ย เด็กน่ารัก โอเคส่งไปที่เดิมไปที่เดิมไปที่เดิม ไปไปที่เดิมไปที่เดิม ไปที่เดิมไปที่เดิม ไปไปที่เดิม ไปที่เดิมไปที่เดิมเฮ้ย <laughs> ทำไมหน้าเป็นแบบเนี้ย ไดโนคิด <laughs> เด็กน่ารักอะ ขวานดี ฮะ โอ้ มันมีไอปลาหมึกด้วย ต้องไปแล้วต้องไปช่วย มันอยู่เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดเมตรเลยอะทุกคน โอ๊ย ไม่ทันแล้ว เราไปสู้กับตาย ไหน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 หิวหิวเอามานี่สิหิว <coughs> ข้าม ฮะ หมาป่า กินดีกว่า หิว เด็กไดโนคิด ไอเด็กไดโนเสาร์ <coughs> ไอเด็กไดโนเสาร์
ไปด้วยไหม
ฮะ
ไปไหม
ไปไหน
ไปอิม
ไปอิมเหรอทุกคนเดี๋ยวเราไปอิมก่อนนะ
เร็วๆเหอะ